สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมภูริฟิล์มธรรมะหนึ่งนาทีคลิปนี้นะครับเสนอตอนการทำความดีสิบประการหรือกุศลกรรมบถสิบ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าการทำความดีสิบประการหรือกุศลกรรมบถสิบ คือกายกรรมมีสามประการ หนึ่ง ไม่ฆ่าสัตว์หรือทำลายชีวิตผู้อื่น สอง ไม่ลักขโมยหรือยึดเอาทรัพย์ของผู้อื่นมาเป็นของตน สาม ไม่ประพฤติผิดในกาม ส่วนวจีกรรมมีสี่ประการ คือ หนึ่ง ไม่พูดเท็จ สอง ไม่พูดส่อเสียด สาม ไม่พูดคำหยาบ สี่ ไม่พูดเพ้อเจ้อ และมโนกรรมมีสามประการ คือ หนึ่ง ไม่โลภอยากได้ของคนอื่น สอง ไม่คิดพยาบาทปองร้ายผู้อื่น และ สาม เห็นชอบตามคลองธรรม คือมีสัมมาทิฏฐินั่นเองครับ กลับมาพบกับธรรมะหนึ่งนาทีได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้อนุโมทนาบุญครับ